น้องแพทต้องฆ่าสักคนหนึ่งว่ะที่ไม่ใช่โปเต้อะเราต้องทำให้แยกกันครับอีกรอบหนึ่งคือออกซิเจนแน่นอนเฮ้ยอาจทำให้สงสัยโปเต้ได้ว่ะเพราะว่าทีนี้รู้กันแล้วว่าโปเต้นี่โปเต้ไปอันนั้นเอาเว้ยฆ่าเลยฆ่าเลยนี่แหละจังหวะที่ดีมากจังหวะเย้ สวยมาก
พี่
เดี๋ยวนะ
ข้างบนเมื่อกี้
กล้าเชื่อแปลใจพี่ปะหลังจากที่พี่รอดซื้อแทนนี่ไปแล้วอ่ะ
พี่ อ่าผมเห็นละผมเห็นทุกอย่างเลย
ขอร้อง ขอร้อง
ใช่
ผมเห็นทุกอย่างเลย
ค่ายกล้า ค่ายกล้าทีขอร้องล่ะไม่ไหวแล้ว
แทนนี่เป็นแทนนี่เป็นอันนี้แทนนี่เป็น
พี่แทนนี่เป็นชัวร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แทนนี่เป็นโหวตแทนนี่
ไม่หุบปากผมเป็นโหวตผมผมอยากออกจากที่นี่
ผมร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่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 ไม่เชื่อผมเหรอเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานพี่ก็รู้ว่าพี่แพทนี่แหละเชื่อผมสิ
ใช่
ทำไมเป็นพี่อะก้า
ถ้าพี่แพทอยู่ดีพี่ก็แบบเห็นกับผมเลยเมื่อกี้แล้วพี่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 
แพทแพท แพทเอางี้ดีกว่า
เถียงเข้ามา
เออกล้าร้องไห้เลยอ่
มันเรื่องมันเ
จังหวะ
ะ กล้าไม่ร้องนะ
จังหวะที่น่องไก่อะจังหวะที่น่องเลย
ชีวิตมีเกิดมีดับนะกล้าไม่เป็นไรนะ
ผมเห็นศพ ผมเห็นศพอ่ะผมเห็นศพคนแล้วพี่แพทยืนอ่ะตรงศพอ่ะ
โหวต เราจะต้องไปโหวตแทนนี่เป็น
ผมโหวตโหวตผมโหวตผม
แพท
ก็โหวต
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ก็โหวต
เราเหลือสาม
กล้า
พี่เชื่อผมเถอะ
คนแล้ว เราโหวตเรารอด
กล้าอย่าร้อง
พี่พี่จะทำอย่างนี้เหรอ
ได้เวลาโหวต
กล้าเรารอดเราโหวตแพ้เรารอดเชื่อพี่
ใช่โหวตพี่แป๊ะไปโหวต
พี่ก็กินน่องไก่ด้วยกันอะ
โหวตเลย
น้องพีไม่โหวตแพทหรอก
เย้
สมน้ำหน้าคนชั่วไม่มีที่อยู่หรอก
เอ้า อะไรวะ
พี่เอกมันว่าพี่เอกทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ย
ไก่
เอ
ไก่ว่าพี่เอกทำไมเนี่ย
โอ้ยแล้วแล้วพี่เอกแล้วพี่เอกนะกูเห็นยืนนิ่งๆกูก็
เอ
อะไรเหรอ
หวังดีอุตส่าห์ยืนเฝ้าให้ว่าแบบจะมีคนมาฆ่ากูโดนฆ่า
ไม่กินน้ำ